เมื่อวันพุธที่ หก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมกาญจนาภิรมย์ชั้นหนึ่ง ศูนย์การแพทย์กาญจนาภิเษก คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดล และสมาคมออร์โธปิดิกส์แห่งประเทศไทย ราชวิทยาลัยแพทย์ออร์โธปิดิกส์แห่งประเทศไทย ร่วมกับแผนกศัลยกรรมกระดูกและข้อ ศูนย์การแพทย์กาญจนาภิเษก จัดกิจกรรมเสวนาความรู้สู่ประชาชน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หัวข้อ นับแปด ไขข้อข้องใจ จากข้อเข่าเสื่อมสู่ข้อเข่าเทียม โดยได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์นายแพทย์ธีระกลดาเรืองไกร ผู้อำนวยการศูนย์การแพทย์กาญจนาภิเษก ผู้ช่วยศาสตราจารย์พันตำรวจตรีนายแพทย์ธงชัย สุนทราภา นายกสมาคมออร์โธปิดิกส์แห่งประเทศไทย และศาสตราจารย์นายแพทย์กีรติเจริญชลวานิช ประธานราชวิทยาลัยแพทย์ออร์โธปิดิกส์แห่งประเทศไทย พร้อมนักแสดงจากละครนับแปด คุณพลนวัฒน์ คุณอ๋องสิทธาน คุณโยทัศวรรณ และคุณเอมี่อุทานพรจากช่องสาม มาร่วมเสวนาและร่วมกิจกรรมลุ้นรับรางวัลมากมาย ทั้งนี้ประชาชนผู้สนใจและผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกท่าน ยังได้รับทั้งสาระความรู้เรื่องข้อเข่าเสื่อม ที่ถูกต้องจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ด้านเข่าระดับประเทศ และยังสนุกสนานกับกิจกรรมลุ้นรับรางวัลมากมาย ท่านสามารถดูเทปบันทึกกิจกรรมย้อนหลังได้ที่ YouTube ของศูนย์การแพทย์กาญจนาภิเษก ขอบคุณค่ะ